ISUZU ALL NEW 1.9 Ddi Blue Power รถปี 2019 ผ่อนแค่ 8,000 ใครอยากได้รถเอาไปใช้วิ่งงานคุณลูกค้าเข้ามาดูได้เลยค่ะคลิปนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับปลายที่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์คุณลูกค้าวันนี้ปลายพาคุณลูกค้ามาดูรถนะคะ ที่ใครเป็นสายซิ่งนะคะ สายซิ่งสายแซดคุณลูกค้าค่ะอยากได้รถอึดๆทนๆนะคะ เอาไปแต่งซิ่งเอาไปทำกินกัน วันนี้ปลายพาคุณลูกค้ามาดูแล้วคุณลูกค้าค่ะวันนี้มาพบกับคันนี้นะคะ ISUZU ALL NEW คุณลูกค้าค่ะมาพร้อมเครื่อง 1.9 Blue Power สำหรับคันนี้บอกเลยว่าได้เป็นรถปี 2019 ไมล์แค่หลักหมื่น ที่สำคัญคันนี้คุณลูกค้าบอกเลยว่าใครได้ไปนี่คือคุ้มมากๆ ไมล์หลักหมื่นได้รถปีใหม่ที่สำคัญได้สีขาวพร้อมวิ่งกับทุกบริษัท เดี๋ยววันนี้ปายพามาดูคุณลูกค้าค่ะสำหรับคันนี้ค่ะได้รถปี 2019 ใหม่ๆกริบๆแบบนี้คุณลูกค้าไฟด้านหน้าบอกเลยว่าตาใสๆแบบนี้นะหน้าดุๆแบบนี้มีโลโก้ ISUZU คุณลูกค้าค่ะสำหรับคันนี้นะบอกเลยว่าตอนนี้มาพร้อมแม็กเดิมนะคะคุณลูกค้าแม็กเดิมจากศูนย์พร้อมยางปีใหม่ ใครอยากได้นะคะแม็กแต่งซิ่งเราใส่ให้ได้เดี๋ยวให้แอดมินขึ้นรูปไว้ให้ว่ามีแบบไหนบ้าง เลือกได้เลยคุณลูกค้าหามาพร้อมเครื่อง 1.9 Spark เป็นกระบะหัวเดียวนะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะฟูกระจกเป็นสีขาวนะสีขาวๆแบบนี้เข้าได้กับทุกบริษัท ใครที่กำลังมองหารถเอาไปวิ่งร่วมกับบริษัทกำหนดสีกำหนดปีคันนี้เข้าได้กับทุกบริษัทแน่นอน วิ่งได้ยาวๆ 5 ปี 10 ปีเลยคุณลูกค้าคะล้อหลังนะคะมาพร้อมแม็กเดิมยางปีใหม่แบบนี้ หรือว่าใครนะคะอยากเอาไปบรรทุกนะคะ อยากได้ล้อกระทะผ่านะคะ เราก็ใส่ให้ได้คุณลูกค้าค่ะมาพร้อมตู้ทึบนะคะ สูง2 เมตร 10 เราจดทะเบียนลงเล่มให้พร้อมคุณลูกค้าค่ะภายในปลูกไม้อัดให้อย่างดีคุณลูกค้าค่ะนี่สติกเกอร์ Isuzu D-Max นะคะ DDI นะคะ เดี๋ยวเปิดตู้ให้ดูนิดนึงคุณลูกค้าค่ะเราตัดให้ใหม่เลย นี่ ภายในปลูกไม้อัดให้อย่างดีแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าไม่ต้องกลัวพัสดุเสียหายรั่วซึมฝนตกไม่เปียกแน่นอนแม็กไลเนอร์ใหม่ๆ แบบนี้นะคะ ใครที่กำลังมองหารถตู้ทึบไปทำกินอยู่คุณลูกค้าค่ะสามารถมาเอาคันนี้ได้เลย หรือว่าใครอยากได้ความสูงอื่นนะคะเมตร 80 2 เมตร 30 เข้ามาจัดได้เลย เราจัดให้ได้ เพราะตู้ทึบของเรานะคะเราตัดให้ใหม่ทุกคันคุณลูกค้า ใครที่กำลังมองหาอยู่สามารถเข้ามาได้เลย ด้านบนมีไฟให้ด้วยนะคะ เป็นไฟเบรกนะคุณลูกค้าค่ะ ไฟเบรกไฟเลี้ยวนะคะ เวลากลางค่ำกลางคืนนะคะขับไปปลอดภัยแน่นอนนี่พลาสติกหุ้มสีฟ้าแบบนี้ยังอยู่เลยคุณลูกค้าการันตีว่าตัดใหม่แน่นอนนะคะ ด้านข้างนะคะ คุณลูกค้าใครที่กำลังมองหารถไปทำกิน ได้รถปีใหม่ ๆ ที่สำคัญบอกเลยว่าวัยรุ่นกำลังสร้างตัวนะคะ แนะนำเป็นคันนี้เลย ดูรอบคันกันไปแล้วคุณลูกค้าเดี๋ยวไปดูภายในกันดีกว่า เดี๋ยวปายพาไปดูเลยค่ะ สำหรับภายในของรถคันนี้นะคะ คุณลูกค้าหามาพร้อมเครื่อง 1.9 ภายในเป็นระบบไฟฟ้าแล้วทั้งคันนะคะ คอนโทรลด้านหน้าเป็นสีดำตัดกับเบาะหนังสีเทาแบบนี้คุณลูกค้าสวยๆ เบาะยังแน่น ๆ แบบนี้เลยนะคะ ที่สำคัญคันนี้นะมาพร้อมพวงมาลัย power นะคะคุณลูกค้าค่ะวิทยุใช้งานได้ปกติ สามารถต่อ USB AUX ได้ที่สำคัญมี CD VCD นะคะคุณลูกค้าแอร์เป็นระบบ manual นะคันนี้นะคะมาพร้อมเลขไมล์เพียง 62,000 กิโลเมตรเท่านั้นคุณลูกค้าการันตีว่ารถทุกคันที่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ไม่แท้แน่นอนคุณลูกค้าหาใครที่กำลังมองหารถเอาไปใช้งานนะแนะนำเป็นคันนี้เลยเพราะว่าขนาดพลาสติกใสยังไม่แกะคุณลูกค้าค่ะคันนี้บอกเลยว่ากริบๆอยากนำเสนอมากคุณลูกค้าค่ะดูภายในกันไปแล้วดูรอบคันกันไปแล้วเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันบ้างคุณลูกค้าว่าเครื่องเขาอึดเครื่องเขาทนขนาดไหน ไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวดูห้องเครื่องของเขากันคุณลูกค้าค่ะบอกเลยว่ามาพร้อมเครื่อง 1.9 เครื่องเล็กสุดประหยัดน้ำมันแต่กำลังเขาไม่เล็กคุณลูกค้าหาสำหรับคันนี้นะมาพร้อมเครื่อง 1.9 Blue Power แรงม้าของเขาคันนี้นะคะจะอยู่ที่ 150 แรงม้านะคะรอบของเขาอยู่ที่ 3,600 รอบต่อนาทีคุณลูกค้าบอกเลยว่าเครื่องเล็กแต่กำลังแน่นแน่นอนนะคะใครที่กำลังเล็งอยู่คุณลูกค้าค่ะแนะนำเป็นคันนี้เลยได้รถปีใหม่นะคะสภาพกริบๆไมล์น้อยๆที่สำคัญประหยัดน้ำมันมากๆได้สีขาวพร้อมวิ่งกับทุกบริษัทคุณลูกค้าใครนะที่กำลังมองหาอยู่อยากได้รถเดิมๆสภาพเดิมๆแบบนี้ก็จัดได้คุณลูกค้าค่ะหรือว่าใครอยากใส่แม็กซิ่งนะคะใส่ล้อกระทะผ่ายางหนาๆก็เข้ามาจัดได้สำหรับคันนี้คุณลูกค้าหาราคาของน้องนะบอกเลยว่าเบามากๆได้รถปี 2019 แบบนี้แต่ราคาอยู่เพียงแค่ 459,000 บาทเท่านั้นคุณลูกค้าค่ะได้พร้อมตู้ทึบได้พร้อมแม็กนะคะคุณลูกค้าเข้ามาจัดได้เลยที่สำคัญผ่อนเบานะคะเพียงแค่เดือนละ 8,000 กว่าบาทเท่านั้น 8,000 นิดๆแต่บอกเลยว่ารถแบบนี้เอาไปนะคะมีแต่สร้างรายได้ให้คุณลูกค้าได้แน่นอนใครที่เช่ารถเขาอยู่ก็ดีหรือว่ากำลังมองหางานใหม่อยู่คุณลูกค้ามาจัดคันนี้ไปได้เลยให้เป็นตัวช่วยหารายได้ให้คุณลูกค้ากันสำหรับคันนี้นะคะคุณลูกค้าใครที่อยากเข้ามาดูนะคะก็สามารถเข้ามาได้เลยที่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะร้านของเรานะคะตั้งอยู่นะเส้นเลียบวารีคูขวานะคะเขตมีนบุรีหนองจอกนะคะตั้งอยู่ใกล้ๆกับสำนักงานเขตหนองจอกใครอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถโทรหาปายได้นะคะที่เบอร์นะ086ค่ะ448 8958นะคุณลูกค้าสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้นะคะปายก็พาคุณลูกค้ามาดูรถทำกินกันไปแล้วใครอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถติดต่อเข้ามาปายได้สำหรับวันนี้นะคะปายต้องขอตัวลาไปก่อนต้องขอเอ่ยคำว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย